สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมัดเดียวร่วง ก้าวไกลลั่น มีเซอร์ไพรส์ศึกซักฟอกสอยรัฐบาลได้แน่ ก้าวไกลลั่น มีเซอร์ไพรส์แน่นอนในการศึกซักฟอก ชวนประชาชนเฝ้าจับตาเผย หมัดเดียวร่วงแน่นอน ระบุ 16 สิงหาคมนี้จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อประธานสภา เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2564 ที่พรรคก้าวไกล นางสาวสิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ประเด็นการอภิปรายจะสอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่ขอให้อดใจรออีกนิด เพราะวันที่ 16 สิงหาคมนี้จะมีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว นางสาวสิริกัญญากล่าวต่ออีกว่า จึงขอให้ติดตามว่าจะมีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนใดบ้างที่ถูกอภิปราย รวมถึงพรรคได้เตรียมขุนพลอภิปรายไว้กี่คน จะมีการเปิดเผยในภายหลัง เพื่อไม่ให้เป็นการแจกข้อสอบล่วงหน้า หรือเตรียมตัววิ่งล็อบบี้ตัวผู้อภิปรายทั้งนี้พรรคมีประเด็นเซอร์ไพรส์ประชาชนอย่างแน่นอน รอบนี้จะมีหมัดเด็ดที่เตรียมไว้ ทั้งจะน็อกคนที่ถูกอภิปราย รวมถึงประชาชนเฝ้าจับตา หมัดฮุก หมัดเด็ด ด้านนายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวว่า รอบนี้หมัดเดียวร่วงแน่นอน เพราะไม่มีเวลาให้รัฐบาลชุดนี้พิสูจน์อะไรอีกแล้ว การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่สามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ มั่นใจว่าการอภิปรายของพรรคก้าวไกลในครั้งนี้ จะเป็นหมัดเดียวที่เอาให้รัฐบาลชุดนี้ร่วงคาเวทีกลางสภา และครั้งนี้จะนำข้อมูลที่ผ่านการทำงานมาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกล ครั้งนี้จะเตรียมขุนพลแต่ละประเด็นที่ประชาชนได้ส่งข้อมูลมาเอง รวมถึงหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานที่ส่งข้อมูลมาเตรียมพร้อมเข้าสู่สภา แต่กระบวนการและธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคก้าวไกลจะไม่เปิดเผยตัวบุคคลผู้อภิปรายและเนื้อหาก่อนแน่นอน เพื่อไม่ให้ข้อสอบรั่วไหล ขอประชาชนคอยติดตามและคอยลุ้นว่าข้อมูลของพรรคแต่ละครั้งเป็นข้อมูลเชิงลึกและ จะทำให้กระบวนการนอกสภาไม่ว่าศาลหรือ องค์กรอิสระรับลูกและทำงานต่อแน่นอน นายณัฐชากล่าว ความคืบหน้าล่าสุดทนายนำ 700,000 ชื่อฟ้องบิ๊กตู่บริหารโควิดบกพร่องร้ายแรงศาลนัด 30 สิงหาคม เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นายนรินทร์พงศ์จินดาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้นำรายชื่อประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการบริหารทางสาธารณสุขผิดพลาดจากรัฐบาลกว่า 700,000 ชื่อ ที่ได้ลงชื่อในแคมเปญของพรรคไทยสร้างไทยร่วมฟ้องร้อง ดำเนินคดีอาญากับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะผอ.สบค.ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมาตรา 165 จากกรณีปล่อยปละละเลยและบริหารผิดพลาด จนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ถึง 4 ระลอก รวมทั้งบริหารจัดการวัคซีนผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรงทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนระบบสาธารณสุขปกติไม่สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวนมากได้ โดยมีตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทยซึ่งเป็นผู้รวบรวมรายชื่อและนายณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้จัดการประกวดเวทีนางงามชื่อดัง ซึ่งเป็นโจทก์ร่วมเดินทางมายื่นฟ้องด้วย นายนรินทร์พงศ์กล่าวว่าวันนี้ได้รวบรวมรายชื่อบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการบริหาร จัดการที่ล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มายื่นต่อศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบกลาง ซึ่งรายชื่อทั้งหมด 700,000 คนจะอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมด โดยยื่นฟ้องในความผิดฐาน ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในฐานะนายกเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เป็นประธานของหลายหน่วยงานที่บริหารจัดการเรื่องโควิดในประเทศไทย ต่อมาภายหลังการยื่นฟ้องนายนรินทร์พงศ์เผยว่าศาลรับคำฟ้องไว้เป็นคดีอท.117/2564 และศาลนัดฟังคำสั่ง ในชั้นตรวจคำฟ้องวันที่ 30 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา ถ้าศาลมีคำสั่งรับคดีขั้นตอนต่อไปจะ เป็นการไต่สวนมูลฟ้องซึ่งเราเตรียมพยานเป็นผู้ได้รับผลกระทบขึ้นไต่สวนเพื่อให้ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาสืบพยานในชั้น พิจารณาคดีต่อไปหรือไม่ ตรงนี้ขั้นตอนจะมากกว่าการดำเนินคดีในศาลอาญาปกติแต่สิ่งต่างๆที่ประชาชนได้รับผลกระทบ ได้อยู่ในสำนวนที่ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตแล้ว ส่วนที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ตั้งข้อสังเกตผ่านทาง Facebook ว่าประเด็นการฟ้องนายกจะเป็นอำนาจศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น นายนรินทร์พงศ์กล่าวว่านายเรืองไกรเป็นนักบัญชีตนเป็นนักกฎหมายมุมมองย่อมแตกต่างกัน แต่การจะฟ้องคดีที่ศาลไหนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมีความเดือดร้อนของประชาชนจริงหรือไม่ เรามั่นใจในกระบวนการดุลยพินิจเป็นของศาล ความคืบหน้าล่าสุดสัญญาณเข้มข้นทำเนียบรัฐบาลจับตาคาปาร์ค ณัฐวุฒิใสเกื้อ ต้องยอมรับว่าการปล่อยข้อมูลว่าด้วยม็อบรับจ้าง โดยประสานเข้ากับการปล่อยข้อมูลว่าด้วยพรรคการเมือง 1 อยู่เบื้องหลังในฐานะท่อน้ำเลี้ยงม็อบ เกิดขึ้นดำรงอยู่และดำเนินไปอย่างมีลักษณะการวางแผนและตระเตรียมอย่างเป็นระบบ โดยจับสัญญาณจากคาร์ม็อบเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมเป็นสำคัญ ตัวสัญญาณอันเสมือนกับสายล่อฟ้ามิใช่นายสมบัติบุญงามอนงค์เพราะ แต่ไหนแต่ไรมานั้นบก.ลายจุดหรือหนูริ่งเล่นบทเป็น แกนนอน มาโดยตลอดมิใช่แกนนำ ตรงกันข้ามการประกาศเข้าร่วมคาร์ม็อบของณัฐวุฒิใสเกื้อพร้อมกับงัดเอาเสื้อแดง ประดับด้วยคำว่าไพร่ และกำหนด จุดนัดหมายแยกราชประสงค์ ต่างหาก ยิ่งเมื่อนำเสนอคาร์ปาร์ค ยิ่งมีความแจ่มชัดสอดรับ การจัดวางฐานข้อมูลจากความชัดเจนในเรื่องของการสู้แล้วรวย จึงตามมาโดยอัตโนมัติ โยงณัฐวุฒิใสเกื้อเข้ากับโทนี่วูดซัมโดยพลัน ขอให้ทุกฝ่ายติดตาม แกะรอยการปล่อยข้อมูลเพื่อเป็นรากฐานนำไปสู่ปฏิบัติการ I.O. ด้านการข่าวเพื่อด้อยค่าการเคลื่อนไหวของณัฐวุฒิใสเกื้อ ว่าเกิดขึ้นอย่างไร เริ่มจากการปล่อยข้อมูลอย่างเป็นทางการ โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลระบุ สนนราคาว่าจ้างม็อบ 1,000 ถึง 3,000 บาท ตามมาด้วยการปูพื้น โดยคนของพรรคพลังประชารัฐ ที่เข้าไปทำงานอยู่ในสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ยืนยันว่าการเกิดขึ้นของม็อบ มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลัง ความขึงขังอย่างยิ่งไม่ว่าจะมาจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล ไม่ว่าจะมาจากภายในทำเนียบรัฐบาลก็คือ พร้อมที่จะเปิดเผยหลักฐาน และระบุชื่อพรรคการเมือง หากไม่มีความพยายามในการโยง สายยาวแห่งความสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนไหวของโทนี่วูดซัม ประสานเข้ากับการเคลื่อนไหวของณัฐวุฒิใสยเกื้อ คงไม่เกิดแผนลับสุดยอดนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความกลัว ทะยาน สู้ระดับสูงสุดแล้ว เป็นความกลัวที่ประเมินคาปาร์คสูงกว่าคาม็อบ และสูงกว่าการเคลื่อนไหวของเยาวชนปลดแอก เท่ากับส่งสัญญาณต่อสู้ทางการเมืองอันเข้มข้น ยกระดับ